อ้าวเรามาดูโจทย์ข้อนี้กันต่อนะครับ โจทย์ข้อนี้ว่ายังไงบ้าง โจทย์ข้อนี้มาถึงบอกว่าถ้านะครับถ้า ลักษณะของโจทย์ข้อนี้คือถ้า A B C เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า นะครับ มีพื้นที่รูท3/4นะครับ ตารางหน่วย จงหาพื้นที่วงกลมที่ล้อมรอบสามเหลี่ยม ABC อ่ะปัญหาละ ปัญหาเกิดเลย คำถามคือจากรูปเนี่ย ABC เขาให้เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าอ่ะพี่ให้สัญลักษณ์ก่อนนะครับ มันเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า ตัวนี้นะ แล้วมีพื้นที่นะครับ สามเหลี่ยมตัวนี้นะ พื้นที่สามเหลี่ยมนะครับ เท่ากับรูท3/4ข้อมูลมาแค่นี้เลย จงหาพื้นที่วงกลม จงหาพื้นที่วงกลม ทีนี้สิ่งที่เราจะคิดเราจะคิดยังไงครับ เราจะคิดยังไงอ่ะ ข้อนี้เราจะคิดยังไงกับมันดี มาถึงนะครับ สิ่งที่พี่กำลังจะบอกกับโจทย์ข้อนี้ลักษณะของมันเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับ คือตรงนี้เป็นจุดกึ่งกลางวงกลมถูกป่ะ เป็นจุดกึ่งกลางวงกลมถูกไหมครับ โอเคนะ ไม่งงนะครับ มันคือจุดกึ่งกลางวงกลม แล้วทีนี้พี่มีคำถามถามว่า ไอ้โจทย์ข้อนี้ครับ ถ้าดูดีๆเนี่ย มันกำลังใบ้อะไรเรามา คิดก่อนนะ คิดจากคำว่าพื้นที่ก่อน คิดจากคำว่าพื้นที่นะครับ โจทย์ข้อนี้มันให้พื้นที่เรามา และไอ้พื้นที่ตัวนี้ครับ มันตรงรูปพอดีเป๊ะเลย ถ้ามันเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า ยังจำสูตรสามเหลี่ยมด้านเท่าได้ไหมอะสามเหลี่ยมด้านเท่า พื้นที่นะครับ มาจากคำว่ารูท3/4คูณด้วยด้านยกกำลังสอง อ้าว แล้วโจทย์ข้อนี้บอกมาแล้วว่า พื้นที่ข้อนี้มันคือรูท3/4ถ้างั้นถ้ามันเป็นรูท3/4อ่ะ มันจะมีแค่ตัวเลขตัวเดียวครับ ที่เป็นตัวด้านได้ ถ้างั้นตัวนี้มันต้องคูณ1กำลังสองถ้างั้นไอ้ด้านของพี่อ่ะ มันคือ1ถ้างั้นตอนนี้สิ่งที่มันกำลังใบ้เรามาเนี่ย มันคือตรงนี้เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับปึ๊บ มันคือ1แล้วมัน1ทุกด้าน โอเคป่ะ มัน1ทุกด้าน โอเคนะครับ ถ้างั้นตอนนี้ถ้ามันเป็น1ทุกด้านเนี่ย สิ่งที่พี่ได้อะพี่ได้อะไรมา พี่ได้อะไรมา ตอนนี้นะครับ สิ่งที่พี่อยากได้นะครับ คือพี่อยากทำแบบนี้ พี่อยากทำลักษณะแบบนี้ คือตอนนี้พี่อยากได้อย่างนี้ ปึ๊บลากลงมาตรงๆมาดูนะ ขอซูมดูชัดๆนะครับ นี่ ปึ๊บ แล้วตรงนี้ ชึบ แล้วลากให้มันเป็น มุมฉาก แล้วตรงนี้ เป็นสามเหลี่ยม อ้าวพอพี่ได้แบบนี้ปุ๊บคุณสมบัติของสามเหลี่ยมด้านเท่ามันก็คล้ายๆสามเหลี่ยมหน้าจั่วใช่ไหมครับแต่ข้อดีของมันคือพอมันผ่ากลางลงมาเนี่ย ซีกซ้ายและซีกขวาตรงนี้ครับมันแบ่งครึ่งพอดีแล้วถ้าแบ่งครึ่งพอดีคำถามคือตอนนี้พี่รู้ตัวเลขในใจด้วยทำไมพี่รู้เพราะไอ้ด้านยาวด้านนี้ครับ มันก็ต้องเท่ากัน1ไปด้วยเพราะมันเป็นด้านเท่าถ้างั้นตอนนี้สิ่งที่พี่อยากได้เนี่ยพี่อยากได้แค่ตรงนี้เองแค่ครึ่งเดียว ถ้างั้นครึ่งของมันมันก็1ส่วน2ไงครับ อ้าวถ้างั้นตอนนี้ถ้าพี่ได้1ส่วน2พี่สามารถหา AD ได้ด้วย ถูกไหมหา AD ได้ด้วยโอเคนะครับถ้างั้น AD ของพี่คือตรงนี้นะครับนี่นะ พีทาโกรัสไงครับ โอเคถ้างั้นหา AD นะครับ AD พี่ตั้งชื่อตรงนี้นะครับเป็น AD นี่เป็นตัว D อยู่ข้างล่างนี่ เพราะว่ามันมี A B C ใช่ไหมพี่ตั้งเพิ่มเป็นตัว D นะครับถ้างั้นไอ้จุดนี้ครับที่พี่อยากได้เนี่ยมันคือพีทาโกรัสแก้ออกมา ถ้างั้นมาเลยครับพี่แก้เลยนะหาพีทาโกรัสนะครับ AD มันจะเท่ากับ root แล้วก็1กำลัง2ลบด้วย1เป็นด้านที่ยาวที่สุดนะครับในสามเหลี่ยมเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากถ้างั้นข้อนี้มาเลยครับ1ส่วน2ถูกยกกำลัง2แล้วไปลบเนาะโอเคนะครับถ้างั้นข้อนี้1ได้1นะครับแล้วลบด้วย1ส่วน4 1ส่วน4ติดรูทนะครับถ้างั้นได้รูทใครครับรูทเศษ3ส่วน4ถ้างั้นถ้าถอดจริงๆมันจะกลายเป็นรูท3ส่วน2โอเคนะพี่ได้ตามนี้นะครับ A ของพี่ได้คำตอบออกมาแล้วได้รูท3ส่วน2นะครับ AD นะครับทีนี้มาดูตรงนี้ครับมาดูข้อมูลตรงนี้เลย โอเคสมมุติว่าจุดศูนย์กลางของพี่จุดนี้นะครับเป็นจุด O เป็นจุด O นะครับเป็นจุด O สิ่งที่พี่ต้องการเนี่ยมันคืออะไร มันคือหารัศมีของวงกลมนี้ หารัศมีของวงกลมนี้นะครับหารัศมีวงกลมนะครับถ้างั้นตอนนี้รัศมีวงกลมของพี่มันแค่นี้นะดูนะจากจุดจุดนี้นะครับจนถึงจุดจุดนี้ แค่นี้ แค่นี้นะครับแค่นี้นะ โอเคถ้างั้นมันมีทริคอยู่อันหนึ่งเลย คือตัวนี้ครับคือรัศมี ส่วนตัวนี้ครับมันคือ AD ใช่ไหมครับ นะความยาวทั้งหมดที่พี่เพิ่งหามามันคือ AD ใช่ไหมครับแต่พี่ต้องการรัศมีใช่ไหมครับถ้างั้นฟังพี่นะเขาบอกแบบนี้ครับเขาบอกว่า ถ้าพี่ต้องการหาจากสามเหลี่ยมด้านเท่าตัวนี้นะครับแล้วมันเป็นด้านที่อยู่ในวงกลมนี้เลยหนูสามารถใช้ตัวนี้ลัดได้ทันทีเลยมันใช้ตัวนี้เลยครับ R เท่ากับนะครับ2ส่วน3ของ AD สามารถใช้สูตรนี้ได้ทันทีเลยถ้าเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า นะเอาฟังดีๆนะครับตัวนี้นะเอาง่ายๆครับถ้าเราแบ่งเส้นตรง AD เป็น3ส่วน เป็น3ส่วนนะครับที่เท่าๆกันนะครับ สิ่งที่เกิดคือจาก A ไปหาจุดศูนย์กลางของวงกลม มันคือ2ส่วน ส่วนจากจุดศูนย์กลางไปหาเส้นขอบตรงนี้สุดท้ายเนี่ยของสามเหลี่ยมเนี่ยตรงนี้ครับจุดเนี้ย มันจะเป็น1ส่วน ถ้างั้นข้อนี้สามารถใช้ได้เลยแล้วลัดได้ทันทีครับไม่ต้องไปนั่งพิสูจน์เสียเวลาเพราะมันเป็นคุณสมบัติของไอ้สามเหลี่ยมด้านเท่าที่อยู่ในวงกลมอยู่แล้วถ้างั้นใช้ได้ทันทีเลยถ้างั้นข้อนี้ใช้2ส่วน3คูณ AD เข้าไปเลย นะครับ นี่ครับ2ส่วน3คูณ AD เข้าไปเลยถ้างั้นพี่จะได้รัศมีถ้างั้นตะกี้ AD เพิ่งคิดมาเนี่ย2ส่วน3คูณด้วยใครครับรูท3ส่วน2ถูกไหมถ้างั้นข้อนี้ถ้าพี่ตัดเลขนะครับ2ตัด2 3ตัดคำตอบได้1หารรูท3เนี่ยพี่ได้รัศมีแล้ว แล้วข้อนี้ก็ไม่ยากแล้วครับรัศมีของพี่มันก็จะส่งผลการหาพื้นที่วงกลมได้ถ้างั้นข้อนี้ถ้าพี่ต้องการหาพื้นที่วงกลมนะครับมันก็จะมาจากพายคูณใครครับคูณ r ก็รูท3 1ส่วนรูท3นะครับจับยกกำลังสอง โอเคป่ะถ้างั้นคำตอบข้อนี้ข้างบนนะติดพายไว้อยู่แล้วครับไม่มีปัญหาครับ1กำลังสองได้1อยู่แล้วข้างล่างรูท3ได้3คำตอบข้อนี้จบแล้วครับพื้นที่ได้รูท3ได้พายหาร3นะครับคำตอบข้อนี้ตอบข้อนี้ครับ เรียบร้อยตอบหมายเลข1โอเคเดี๋ยวเรากลับมาดูโจทย์ข้อนี้ชัดๆอีกทีนะครับว่าเราทำอะไรบ้างแล้วก็เห็นข้อมูลอะไรบ้างนะครับ อย่างที่พี่บอกนะครับโจทย์ข้อนี้มีจุดใบ้มาให้ว่าเป็นพื้นที่ของสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับแล้วก็มีข้อมูลมาให้ทีนี้คือไอ้ข้อมูลทั้งหมดที่ให้เนี่ยเราต้องค่อยๆแกะมันว่ามันได้อะไรบ้างนะครับแต่มันจะมีจุดจุดหนึ่งที่สามารถลัดขั้นตอนได้เลยแล้วมันสามารถทำได้เลยโดยที่ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาพิสูจน์นะครับมันคือตัวนี้เลย R คือรัศมีของวงกลมนี้นะครับจะเท่ากับ2ใน3ของความยาวเส้นตรงที่ผ่าลงมาของสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ทันทีนะครับ โอเคนะเรียบร้อยนะครับ หวังว่าข้อนี้น่าจะ เพิ่มเติมนะครับทำให้เรามีพื้นฐานในการคิดโจทย์แบบนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ